อ๋อไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแบบวิ่งวิ่งวิ่งแล้วยิงกันคือจริงๆก็ถ้าแข่งเป็นแบบเหมือนทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ย
ครับ ไม่มีครับ ครับเป็นระเบียบมีวินัยเยอะมากครับ
อ๋อมันก็ต้องมีกฎมีว่าใครเป็นตัวยิงใครเป็นใครเป็นตัวล่อใครเป็นตัวไปเอาธงอย่างที่บอกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ๋อ
ก็อย่างถ้าระดับแข่งอย่างที่ผมไปแข่งมาอย่างเงี้ยจะจะไม่เป็นธงฮะ
ค่ะ ค่ะ
พวกที่เป็นธงเขาจะเป็นเขาจะเรียกเป็น division ฮะจะมี
อ๋อ
division สี่ สาม สอง หนึ่ง semi-pro แล้วก็ pro ฮะ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างพวก division สามขึ้นไปเขาจะเรียกเป็น buzzer พี่เหมือนกดแต่กดแต่
อือฮึ อ๋อเขาก็จะมีแบบว่ามาตรฐานขึ้นก็หมายความว่าให้รู้เลยว่าโอเคทีมคุณแพ้ละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหม
เขาจะวิ่งไปกดแต่กดแต่ ครับผม ใช่ครับ แล้ว เกมหนึ่งไม่ได้จบในนาทีจะเป็นสองในสาม
อ่าฮะ โอ้
สามในห้าป่ะสามในห้าห้าใน เจ็ดหรืออะไรสักอย่าง
อันนี้เรียกได้ว่าไม่ใช่เป็นแค่เครื่องเล่นเพื่อความสนุกสนานแต่เป็นกีฬาด้วยใช่ไหมแล้วจริงๆกุ๊กไก่ว่านะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็นกีฬาที่ได้เหงื่อพอสมควรนะแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่ามีการวางแผนใช้สมองอย่าคิดว่าเป็นแบบเหมือนกีฬาแค่แบบยิงเพื่อความมันความ
ห้ามเสียสติ ครับ
บ้าระห่ำเจ็บอะไรไม่ใช่นะ
มันก็แล้วแต่คนอยากเล่นพี่
แต่แต่อันนี้มันเป็น feel เหมือนแบบเขาเล่นเพื่อเป็นการกีฬาเลยนะคะแล้วก็แข่งอันนี้มันมีทั่วโลกเลยไม่ใช่หรอ
ครับผม ครับผมถูกต้องครับ
ใช่ไหมอย่าง
พวกผมเดินก็เดือนเว้นเดือนนะฮะเดินทางมาเลยก็เดือนหนึ่งอาจจะสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว้าว นี่คือแสดงว่าเดินสายอ่าเดินสายแข่งด้วยใช่ไหมเห็นที่สำคัญมีถ้วยรางวัลมีเหรียญเยอะมากแสดงว่าที่นี่เนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยชอบกีฬาแนว
ใช่ครับ
adventure หน่อยชอบแบบแนวลุยๆมันๆนะคะมีมีมีหลายหลายตัวเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
paintball บีบีกัน
ใช่ครับ
เมื่อกี้เห็นว่าจะมีแข่งเป็นเหมือนเอ่อ สนามเหมือน เขาเรียกอะไรอะรถรถรถเอฟ
ทามิยารถทามิยาครับ
อ่าใช่ไหม ตอนเย็นนี้มีคืนนี้ด้วยนะคะหรือจะเป็นฟุตซอลมีอะไรก็คุณได้เลือกได้คือคุณมาที่สนามแคทเนี่ย
ครับ ครับผม
มีหลายแบบนะคะลองมาสอบถามกันได้
ใช่ฮะหรือหรืออยากเอาอย่างอื่นเข้ามาก็มาเช่าสนามอย่างนี้ก็ได้
นะคะ อ่าจริงป่ะ
<laughs> แล้วก็แล้วแต่คนนะฮะแล้วแต่คนอยากเล่น
กีฬาเนาะแบบนี้มันมีมันค่อนข้างกว้างนะคะ
ศูนย์รวมศูนย์รวมกีฬาไงพี่ทุกอย่างครับ
นี่ไงเป็นการรวมตัวเยาวชนค่ะในทางที่ดีนะคะเพราะว่านำกีฬามาเป็นเขาเรียกว่าจุดศูนย์รวม
ครับผม ครับผม
นี่ไงแต่ว่าตอนนี้นะคะกุ๊กไก่ต้องให้เขาวางแผนกันแล้วค่ะคิดว่าครั้งนี้อาจจะมีการล้างตาหรือเปล่าเราไปแพ้เขามาหรือเปล่า
คน แต่คนไม่ครบด้วยนะฮะแต่ว่าจะโชว์คร่าวๆให้ดูว่าเล่นประมาณไหนเพราะว่าอีกสองคนไปแข่งที่กรุงเทพ
นี่คือจริงๆเขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าจะให้เรากับตากล้องไงเราสองคนไงแต่คิดว่าเราอ่ะ เราเรากลัวเขาแพ้ไงเราก็เลยไม่ลงดีกว่าเอางี้ให้เขาไปวางแผนดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปแอบไปแอบจริงๆอะค่ะกลัวเขายิงเราเดี๋ยวไปแอบกันอยู่ข้างสนามค่ะ
ครับผม
โอเค